ส.นักข่าวพัทยา ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้นักข่าวที่ล่วงลับในวันนักข่าวปี 67 ซึ่งตรงกับวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติประจำปี 2567 หรือวันนักข่าวปี 67 สมาคมนักข่าวพัทยานำโดยนายอัมพร แสงแก้ว นายกสมาคมนักข่าวพัทยา พร้อมสมาชิกได้จัดกิจกรรม เนื่องในวันนักข่าวปี 67 ขึ้น โดยได้จัดทำบุญถวายปิ่นโตภัตตาหารเพลแด่พระเถรานุเถระที่วัดสุทธาวาส ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้นักข่าวพัทยาที่ล่วงลับไปแล้ว และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่กลุ่มนักข่าว และสื่อมวลชนประจำเมืองพัทยา อีกทั้งยังได้เป็นการพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการปฏิบัติงาน หน้าที่สื่อสารมวลชนที่น้อยครั้งจะได้มีโอกาสพบหน้ากัน เพราะแต่ละคนต้องปฏิบัติหน้าที่ตามความรับผิดชอบของสำนักข่าวนั้นๆ โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างเป็นกันเองค่ะ นิราช ทิพย์ศรี นันทพล ทิพย์ศรี ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน